สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านและก็ชาวเกมเมอร์ทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับพี่จินอีกแล้วนะผมวันนี้เราก็จะมาสุ่ม Booyah Pass นั่นเองนะผมซึ่ง
Okay.
วันนี้ Booyah Pass เปลี่ยนเป็นเดือนใหม่แล้วนั่นเองต้อนรับเดือนสงกรานต์นะผมก็ จะเป็นทางด้านของชุดแบบไหนหล่อไหมเท่ไหมเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันนะผมแต่ก่อนไปดูก็ช่วยกันกดไลค์กด sub กดติดตามกันด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆและกิจกรรมใหม่ๆที่จะเข้ามานั่นเองแล้วก็ฝากถึง 2,000 ด้วยนะผมก็ใกล้แล้วใกล้ทุกทีแล้วเอ้ยแบบดีใจมากเลยนะผม <laughs> โอเคนะผมนี่พี่ก็ได้มานะคลิปที่แล้วก็ไปดูได้นะผมสำหรับน้องคนไหนที่ยังไม่ดูทีนะผมโอเคพี่ก็เตรียมงบประมาณ 1,347 เพชรนะผมวันนี้เราจะได้กันหรือเปล่านะผมไป คลิกไปเข้าที่กิจกรรมกันเลยนะครับผมกิจกรรมก็จะมีชื่อว่าคืนดาวประกายนั่นเองนะผมซึ่งหน้าตาก็ประมาณนี้เลยเลท่อหล่อเท่นะผมซึ่งแบบกาแล็กซี่นะมีมาด้วยกันก็จะเป็น skin กระเป๋านะผมกระเป๋า skin ice wall ที่เห็นหลักๆนะคลิกเข้าไปได้เลยนะผม
Okay.
ในหน้าตาก็ประมาณนี้นะผมซึ่ง อาจจะดูแบบยากนิดนึง มาดูรางวัลทั้งหมดกันดีกว่านะผมว่าจะได้อะไรกันบ้างเริ่มที่เวลแรกนะผมเวลแรกสายฟรีรับไปเลยนะผม skin G18 stat ของปืนก็จะเป็นแม่นยำบวก2ความเร็วในการเคลื่อนที่บวก1ลบความเร็วในการ reload นะผมซึ่งช้ามากเลยนั่นเองแล้วก็ทางด้านของสายเติมรับไปเลยนะผมชุดผู้หญิงนี้หุย รับตั้งแต่เวลแรกเลยเหรอเฮ้ยอันนี้ดี แยกได้ทั้งหมดก็5ชิ้นนะผมชิ้นแรกก็จะเป็นเสื้อของน้องนั่นเองหน้าตาก็ประมาณนี้
Okay.
แบบคล้ายๆน้ำแข็งปะ มันไม่ใช่ดาวปะ เฮ้ยแล้วก็ชิ้นต่อไปก็จะเป็นกางเกงนะผมโอ้โห รัดตึงเปรี้ย <laughs> ก็หน้าตาประมาณนี้นะผมซึ่ง แจ่มเลยนะผม <laughs> พี่จินทะลึ่งอีกแล้วเนี่ยเอ้ยแล้วก็ชิ้นต่อไปก็จะเป็น รองเท้าส้นสูงของน้องนั่นเองแบบ มันคล้ายๆน้ำแข็งมากกว่านะพี่ว่านะ แล้วก็ชิ้นต่อไปก็จะเป็นหน้ากากนะผมหน้ากากก็ประมาณนี้ หน้ากาก ทมินนั่นเองนะผม <laughs> โอเคนะผมแล้วก็ชิ้นต่อไปก็จะเป็นทรงผมนะผมทรงผมของน้องก็ประมาณนี้โดยรวมก็พี่ว่า
กวนตีนขมับแม่ง
เนี่ยแจ่มสุดอะไม่ใช่ <laughs> ก็ประมาณนี้นะผมแล้วก็จะมี ปลดล็อกช่องท่าทางไว้ด้วยนะผมก็ประมาณนี้ แล้วก็อีกอันนึงก็ประมาณนี้ โอเคนะผมแล้วก็เวลต่อไปก็จะเป็นเวลที่10นั่นเอง สายฟรีรับ skin กระเป๋าอันนี้ได้เลยนะผมก็กระเป๋าทั่วไปนะก็ประมาณนี้
Okay.
แล้วก็สายเติมรับกล่องสุ่ม เอ้ยไม่ใช่กล่องสุ่มกล่องเลือกตัวละครนะผมน้องคนไหนที่ยังไม่มีทีก็ไปหาเลือกหาจัดกันได้นะผมแล้วก็ เศษผลึกคริสตัล1ชิ้นนะผมโอเคเวลต่อไปก็เวลที่20สายฟรีรับ ฉากหลังโปรไฟล์นะผมหน้าตาก็ประมาณนี้แล้วก็สายเติมรับ skin รถ ไอสะเทือนน้ำสะเทือนบกนะใช่ปะถ้าผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะผมก็หน้าตาประมาณนี้สีฟ้า จะนึกคำคมนะแต่ว่านึกไม่ออกต้องขอไปด้วยแล้วก็เวลที่30นะผมสำหรับสายฟรีรับเศษผลึกคริสตัลจำนวน1ชิ้นแล้วก็สายเติมรับ อันนี้น่าจะเป็นกล่องดวงใจหรือว่ากล่องศพนั่นเองนะผมหน้าตาก็ประมาณนี้เฮ้ยมันใหญ่จังวะ มันหน้าตาแบบ โอ้ยมันมี2หน้านะผม อันนี้ก็น่าจะเป็นฝั่งผู้ชายอันนี้ก็ ฝั่งผู้หญิงนั่นเอง แล้วก็เวลต่อไปก็เวลที่40สายฟรีรับบัตรโกนะผมแล้วก็สายเติมรับ skin ระเบิดอันนี้ไปได้เลยนะผมหน้าตาก็ประมาณนี้นะแบบ ดวงดาวนะ พี่ไม่เห็นดวงดาวเลย เห็นแต่เศษกระจกนะ <laughs> แล้วก็เวลต่อไปนะผมเวลที่50สายฟรีรับโปรไฟล์นะผมหน้าตาก็ประมาณนี้แล้วก็สายเติมรับ skin G18 ถาวรกระบอกนี้ไปได้เลยนะผมนี่ก็ประมาณนี้เวลาถือก็ นะประมาณนี้ ถือดิ ก็ได้อยู่นะ ถึงแบบ เน้น skin อะไม่เน้นสเต็ก <laughs> แล้วก็เวลที่60นะผมสายฟรีรับบัตร diamond แล้วก็สายเติมรับ skin ไม้เบสบอลอันนี้นะผมแล้วก็เศษผลึกคริสตัล1ชิ้น ไม้เบสบอลก็ แล้วก็ต่อมาเวลที่60นะผมสายฟรีรับบัตร diamond นะผมส่วนสายเติมรับ skin ไม้เบสบอลอันนี้นะผมเอฟเฟกก็ประมาณนี้นะผมแบบ คล้ายๆเซลล์นะ <laughs> แล้วก็เศษผลึกคริสตัลจำนวน1ชิ้นนะผมเวลต่อไปเวลที่70สายฟรีรับหน้ากากนะผมอุ้ยหน้ากากอย่างตึง นึกว่า PB แล้วก็สายเติมนะผมรับ skin กระเป๋า Dragon ไอเอ้ยมังกรน้ำแข็งนั่นเอง <laughs> เวลแรกก็ประมาณนี้นะผมอยู่ในไข่เลย โผล่หัวมานิดนึงเวล2ก็ เริ่มมีปีกเป็นลูกกระจอกเวล3ก็ประมาณนี้นะผมเป็น วัยรุ่นนั่นเอง ใช่ปะ นะครับเศษผลึกคริสตัลเฮ้ยมันแจกแต่เศษผลึกคริสตัลนะ สังเกตดูดิ แล้วก็เวลที่80นะผมสายฟรีรับสกายบอร์ดนะผมหน้าตาก็ประมาณนี้ อ๋อเท่อยู่นะผม แล้วก็สายเติมรับ บัตร diamond แล้วก็เศษผลึกคริสตัลจำนวน1ชิ้นนั่นเองครับผมโอเคเวลที่90สายฟรีรับ diamond นะผมจำนวน1ใบ skin ice wall พี่ว่ามันเท่นะมันดูดีนะ คือแบบมันก็แบบ เนาะ มันมีไอเดียหัวซ้าย หัวขวาด้วยนะ <laughs> แล้วก็ข้างในก็ประมาณนี้เนาะข้างนอกก็หน้าตาประมาณนี้ แล้วก็เวลสุดท้ายเนาะเป็นเวลที่100นั่นเองเวลที่100สายฟรีรับบัตรโกเนาะจำนวน5ใบ สายเติมรับชุดผู้ชายไปได้เลยเนาะแล้วก็พร้อมเศษผลึกคริสตัลจำนวน1ชิ้นนั่นเอง แยกได้ทั้งหมดก็5ชิ้นเหมือนกันเนาะชิ้นแรกของน้องก็จะเป็นเสื้อ
Okay.
ดูดิมันคล้ายๆแบบน้ำแข็งมากกว่านะพี่ว่านะ แล้วก็ชิ้นต่อไปก็จะเป็นกางเกงนะผมกางเกงของน้องก็ประมาณนี้ มีเอฟเฟกต์ให้ด้วยนะ น้ำแข็งย้อยปะเนี่ย <laughs> แล้วก็ชิ้นต่อไปก็จะเป็น รองเท้าของรองเท้าของน้องก็หน้าตาประมาณนี้ ซึ่ง มีเอฟเฟกต์แค่เนี้ย แล้วก็ชิ้นต่อไปเป็นหน้ากากนะผมหน้ากากก็ประมาณนี้ ก็ถือว่า ดีนะ ทรงผมนะผม ทรงผมประมาณนี้ โดยรวมก็ พี่ว่ามันต้องใส่รวมป่ะชุดนี้คือมัน ถ้าถามว่าใส่แยกชิ้นได้ไหม มันได้แต่เสื้อนะเสื้อกับ ทรงผมเนี่ยถ้าพี่จะใส่นะแต่ว่าสำหรับคนอื่นอันนี้พี่ไม่รู้นะแต่ว่าสำหรับพี่คือ ทรงผมกับเสื้อเท่านั้นไปครับผมเดี๋ยวเราไปสุ่มกันดีกว่านะผมพูดพร่ำทำเพลงเยอะเกินไปละ เข้ามาปุ๊บหน้าตาตู้ก็ประมาณนี้นะผมเป็นตู้เหมือนเดิมนะผมไม่ว่าน้อง จะสุ่มหรือว่าจะเลื่อน อันไหน จะหมดน้อยกว่าวันนี้เดี๋ยวพี่จะมาเป็นหนูทดลองให้นะผมถ้าน้องจะเลื่อนขั้นต่ำใช้400นะผมโอเคเดี๋ยวพี่ไปสุ่มให้ดูนะผมว่าจะหมดกี่เพชรนั่นเองสำหรับตู้ก็เหมือนเดิมนะผมนำโทเค็นไปแลกจิ๊กซอว์นั่นเองอุ้ยมีทั้งหมด4ชิ้นด้วยกันเลยอุ้ยเอาดีตึงเกินปะ ตอนนี้พี่ก็มีประมาณ5นะเพราะมันเป็นของเก่านั่นเองใช้20โทเค็นเพื่อแลกจิ๊กซอว์1ชิ้น ใช้จิ๊กซอว์5ชิ้นแลกบัตรเลื่อนขั้นนั่นเองนะผมโอเคไม่งงนะ จัดไปครับผม5ครั้งก็จะเป็น45ส่วน1ครั้งก็จะเป็น9เพชร95 45มันก็ราคาเท่ากันนะผม จัดไปครับผม45ครั้งแรก ออกเลยหรือเปล่า จัดวะ เฮ้ยได้ถามวะ3 6 6โทเค็นก็ได้อยู่นะ ปลอบใจตัวเองเฉย ครั้งที่2ครับผม อันนี้เริ่มไม่ใช่แล้ว <laughs> ก็ตีว่าหมดไปประมาณ100นะ ตีว่าครั้งละ50แล้วกันนะผม ครั้งที่3นะผม150 5บ้างดิเฮ้ยตัวไอ้ จิ๊กซอว์ไม่ออกเลยนะเฮ้ย อันดีๆ ครั้งนี้ก็200นะ มาดิ มาดิ จิ๊กซอว์เหอะ เฮ้ย เดี๋ยวนะพี่ว่ามันเริ่มแปลกๆแล้วนะ แรกก่อนนะผม1ชิ้นโอเคขาดอีก4นะ200นะเมื่อกี้200แล้ว จัดไปครับผม จัดไปครับผม พี่ว่าน่าจะกินนะคลิปนี้ คลิปนี้น่าจะกินเนื้อนะ โอ้โห300ได้มา2จิ๊กซอว์เฮ้ย ขาดอีก3เลยนะ รอบนี้ โอ้เอ้ยเราไม่ได้ไล่เกลือนี่หว่าว่าทำไมมันเกลือจัง จัดไปครับผมไล่เกลือก่อน พลาดแล้วพลาดแล้วเมื่อกี้พลาดแล้วพี่จินพลาดแล้ว มาผม ครั้งนี้ เฮ้ยมัน400แล้วปะเมื่อกี้มัน400นะใช่ปะ ใช่ปะวะ จัดไปครับผมมา นี่ครั้งที่400ก็ประมาณนี้นะผมเอ้ย ก็คิดเอาเองนะผมว่า มันขึ้นอยู่กับดวงพี่จินมโนแล้วเนี่ย ดูดิเห็นไหม พี่จินเขาเวอร์ไป ได้มา3แล้ววะ ขาดอีก2นะ
Okay.
เอาดีๆ เฮ้ย เริ่มหวั่นแล้วเนี่ย <laughs> พี่จินเรามาลอง พี่จินเริ่มหวั่นแล้วนะ เรามาลองสุ่ม1ครั้งดู ออกกี่โทเค็นวะเฮ้ย โอ้โห โอเค ตอนนี้ก็20นะ โอเคแล้วผมขาดอีก1วิ เอาดี เอาดีๆเฮ้ย ครั้งที่2แล้วผม จัด เฮ้ย พี่จินหวั่นแล้วเนี่ย <laughs> อีกครั้งนะผมว่า6โทเค็นต้องมาแล้วปะรอบนี้6โทเค็น จัดไปครับผม6โทเค็นสาธุ เกินนะ ที่แบบนี้นะให้เกินโอ้ ก็ เมื่อกี้หมดไปกี่เพชรวะเดี๋ยวพี่จะขึ้นไปให้นะผมว่าทั้งหมดหมดไปกี่เพชรโอเคครับผมมาเดี๋ยวพี่ค่อยไปสรุปให้นะผมว่าหมดกี่เพชรเมื่อกี้ อันนี้ก็น่าจะแลกไปแล้วนะ ก็เยอะอยู่นะ <laughs> ก็เยอะอยู่นะ <laughs> กินเนื้อกินในอ่ะเขาเรียกอะไรนะ เขาเรียกกินเนื้อแหละถูกแล้ว จบแล้วพี่จิน ก็น้องคนไหนที่แบบว่าจะสุ่มก็ ดูพี่ไว้เป็นตัวอย่างนะผมเลยก็ตามนั้นแล้วกัน <laughs> เฮ้ยปกติมันไม่ได้แพงอะไรขนาดนี้ปะ อันนี้คือมัน โอ้โหหยาบเกินนะผม <laughs> มันหยาบเกินนะผมเว้ย <laughs> โอเคผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับน้องคนไหนเข้าไปสุ่มมาแล้วหมดกี่เพชรหมดกันไปเท่าไหร่ก็คอมเมนต์บอกพี่ไปได้นะผมหรือว่าน้องคนไหนแบบว่ากดเลื่อนไปเลยครับพี่ก็คอมเมนต์บอกพี่ไปได้นะว่าไหนคุ้มกว่าสำหรับน้องนั่นเองสำหรับพี่นะพี่ว่าไปกดเลื่อน400ยังคุ้มกว่าอีก <laughs> สุ่มหมดเยอะจัด โอเคผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า I say goodbye สวัสดี ครับผม